สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับหมอนุ้ยในช่องสาระไตค่ะ ช่องที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลน้องไตของเราให้แข็งแรงและอยู่กับเราตลอดไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หมอจะมาเสริมอีกแล้วค่ะในเรื่องของโปรตีน เพราะว่ามีคำถามเพิ่มเติมมาอีกมากมายนะคะคำถามที่เกี่ยวกับโปรตีนในวันนี้จะเป็นเรื่องของโปรตีนเสริมสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราจะพบว่ามันมีผลิตภัณฑ์โปรตีนเสริมออกมาขายสำหรับผู้ป่วยโรคไตเนี่ยอยู่พอสมควรนะคะ คราวนี้มาดูในแง่ของโปรตีนเสริมทั่วๆไปกับโปรตีนที่เป็นยาทางการแพทย์นะคะ มีที่ใช้แตกต่างกันอย่างไรนะคะ หลายๆท่านอาจจะมีประสบการณ์นะคะว่าไปตรวจแล้วมีคุณหมอสั่งเป็นโปรตีนเม็ดนะคะ เป็นยาที่ให้กินส่วนใหญ่จะกินหลายๆเม็ดมาก อย่างเช่นกิน ห้า เม็ด สาม เวลาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ไอ้พวกนั้นมันคืออะไรนะคะ โดยทั่วไปคนไข้โรคไตนะคะ เราจะแบ่งเป็นสองกลุ่มใช่ไหมคะ ก็คือกลุ่มคนไข้โรคไตที่ยังไม่ล้างไต stage ตั้งแต่ระยะ สาม บี ขึ้นไปจะเป็นกลุ่มที่โดนคุณหมอเริ่มจำกัดโปรตีนนะคะ กับกลุ่มคนไข้โรคไตที่ล้างไตแล้วนะคะ ในคนไข้โรคไตที่มีการจำกัดโปรตีนเพื่อชะลอความเสื่อมของไตนะคะ หลักการที่สำคัญก็คือท่านต้องเลือกกินโปรตีนที่กินได้น้อยๆเนี่ยให้เป็นโปรตีนคุณภาพดีที่สุดนะคะ ก็คือเป็นโปรตีนที่ครบถ้วนนะคะ เพื่อนำไปส่งเสริมการสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็ช่วยรักษาเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของร่างกายในแง่ของเป็นแหล่งโปรตีนที่ร่างกายต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทานโปรตีนคุณภาพดีไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจากไข่ขาวนะคะ เนื้อสัตว์ไม่ติดมันนะคะ พวกนี้เนี่ยก็จะทำให้ท่านได้รับกรดอะมิโนจำเป็นที่ครบถ้วนนะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าเราถูกจำกัดโปรตีนให้ทานอยู่ปริมาณน้อยๆนะคะ การที่เราไปทานแป้งปลอดโปรตีนก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มโปรตีนจากเนื้อสัตว์จากไข่เนี่ยได้มากขึ้น คราวนี้มันจะมีบางกรณีที่ไตเนี่ยเริ่มเสื่อมจนถึงเกือบระยะสุดท้ายก่อนที่จะฟอกไต แล้วถ้าบางคนไม่อยากฟอกไตอย่างเช่นเป็นไตระยะที่สี่ขึ้นไป แล้วเราเกือบจะต้องฟอกไตค่า บี ยู เอ็น สูงมากๆแล้ว คุณหมอก็อาจจะมีวิธีให้รับประทานอาหารที่เกือบจะไม่มีโปรตีนหรือมีโปรตีนน้อยมาก แต่ เป็นไปไม่ได้นะคะที่จะรับประทานอาหารที่ไม่มีโปรตีนเลย เพราะอย่างที่หมอกล่าวไปแล้วว่าอาหารทุกชนิดนะคะ มีโปรตีนปนอยู่ยกเว้นแป้งปลอดโปรตีนนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่รับประทานอาหารที่ไม่มีโปรตีนคือไม่มีโปรตีนจากเนื้อสัตว์อยู่เลยเนี่ยก็อาจจะต้องระวังว่าในอาหารที่ทานเนี่ยเป็นโปรตีนที่ไม่ครบถ้วนหรือไม่ใช่โปรตีนคุณภาพดีนะคะ ดังนั้นเนี่ย อันนี้ก็ต้องคุยกับคุณหมอโรคไตที่รักษาให้ดีๆนะคะ เพราะว่าในอาหารทุกชนิดมีโปรตีนอยู่ ดังนั้นคอนเซปต์ที่บอกว่า อาหารที่ไม่มีโปรตีนเลยเนี่ยไม่มียกเว้นว่าทานแค่วุ้นเส้นกับน้ำมันนะคะ อันนี้อาจจะไม่มีโปรตีนอยู่จริงนะคะ แต่ว่าก็คงขาดสารอาหารอื่นๆ เพราะแม้กระทั่งเราทานผักเข้าไปนะคะ ผักก็มีโปรตีนอยู่แล้วนะคะ หรือทานผลไม้ ผลไม้ก็มีโปรตีนอยู่เล็กน้อยแล้วนะคะ คราวนี้เวลาคุณหมอให้การรักษาเป็นแบบทานอาหารที่โปรตีนต่ำมากๆ โดยทั่วไปเขาจะให้ทานโปรตีนอยู่ที่ประมาณ จุดสี่ กรัมต่อน้ำหนักตัวต่อวัน ดังนั้นก็จะเสี่ยงต่อการขาดกรดอะมิโนจำเป็นนะคะ คุณหมอก็เลยจะมีการสั่งยาเสริมเป็นโปรตีนเม็ดชนิดที่เป็นกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนให้กินเพิ่มโดย ผลิตภัณฑ์โปรตีนเม็ดที่เป็นยานะคะ ที่เขาสั่งจะเป็นเรียกว่า keto amino acid มันจะเป็น amino acid ที่ถูกปรับโครงสร้างพิเศษโดยการดึง nitrogen group ออกไป แล้วก็ใส่เป็น ketone group เข้ามาแทน ซึ่งตัวนี้จะทำให้ร่างกายเนี่ยไม่ผลิตสาร บี ยู เอ็น ขึ้นมานั่นเอง ดังนั้นอันนี้ถือว่าเป็นการรักษาการเสริมโปรตีนอัดเม็ดชนิดนี้ก็คือจะใช้ในคนไข้โรคไตระยะ สี่ ขึ้นไปแล้ว แล้วก็อยากที่จะลองใช้อาหารประเภทโปรตีนต่ำมากนะคะ แล้วก็เสริมเป็นโปรตีนเม็ดชนิด keto amino acid เพื่อชะลอความเสื่อมของไต แล้วก็ยังช่วยรักษาเรื่องของโภชนาการไว้ได้นั่นเองนะคะ ส่วนคนไข้โรคไตที่ฟอกไตแล้ว อันนี้ต้องการโปรตีนมากขึ้นนะคะ ดังนั้นให้เลือกกินโปรตีนคุณภาพดี ก็คือโปรตีนจากเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมัน โปรตีนจากไข่นะคะ ไข่ขาว เพราะว่าโปรตีนจากไข่ขาวเนี่ยฟอสฟอรัสจะต่ำ แต่ถ้าทานโปรตีนจากอาหารไม่เพียงพอก็สามารถเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในกลุ่มที่เป็นโปรตีนผงก่อนนะคะ มาเสริมได้ คราวนี้ในโปรตีนผงที่เสริมนะคะ ตอนนี้ก็มีหลากหลายยี่ห้อนะคะ แนะนำให้ดูฉลากโภชนาการนะคะว่าโซเดียมเยอะไหม โพแทสเซียมเท่าไหร่ ฟอสฟอรัสเท่าไหร่ ถ้าไม่มี declare ในแง่ของโพแทสเซียม ฟอสฟอรัส หรือโซเดียมนะคะ อันนี้อาจจะต้องระวัง เพราะว่าท่านเป็นผู้ป่วยโรคไตนะคะ แร่ธาตุเหล่านี้เป็นแร่ธาตุที่เป็นอันตรายต่อร่างกายของคนไข้โรคไตไม่เหมือนคนทั่วๆไปนะคะ ควรจะเลือกผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ที่น่าเชื่อถือแล้วก็มีการรองรับด้วยอย.รวมถึงหลังฉลากบอกในแง่ของโซเดียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสไว้เพื่อเราจะได้คำนวณแล้วรู้ เพราะว่าบางทีถ้าเราทานโปรตีนผิดประเภทได้โปรตีนแต่ท่านอาจจะได้ฟอสฟอรัสได้โพแทสเซียมเข้ามาแทนเป็นต้นนะคะ ส่วนในแง่ของโปรตีนอัดเม็ดก็ต้องดูฉลากโภชนาการข้างหลังนะคะว่าโปรตีนอัดเม็ดนั้นกินกี่เม็ดเท่ากับกี่กรัมนะคะ ถ้าจำ concept ที่หมอบอกได้นะคะ หนึ่ง session ของการล้างไตเราจะสูญเสียโปรตีนออกไปประมาณ สิบถึงสิบห้า กรัม ดังนั้นก็ควรจะเสริมเพิ่มขึ้นมา สิบถึงสิบห้า กรัมโปรตีน อันนี้เป็นการทดแทนการสูญเสียจากการฟอกไตนะคะ ในกรณีคนที่ไม่ได้ขาดสารอาหารทั่วๆไปนะคะ ทีนี้การรับประทานก็ต้องระวังเรื่องของน้ำนะคะ เพราะว่าถ้าทานคู่กับน้ำเปล่าเยอะเกินไปอาจจะเกิดภาวะน้ำเกินได้นะคะ ดังนั้นก็แนะนำอาจจะทานกับตัวอาหารหรือว่าถ้าเป็นคนที่น้ำหนักตัวน้อยแล้วอยากเสริมโปรตีนร่วมกับอาหารทางการแพทย์ก็เอาโปรตีนเหล่านี้ไปกินคู่กับอาหารทางการแพทย์ไปเลย ท่านจะได้รับพลังงานแล้วก็โปรตีนเข้าไปในคราวเดียวนะคะ ดังนั้นโปรตีนนะคะ ถึงแม้เราจะต้องการเพิ่มขึ้นนะคะ แต่เราก็ต้องรู้จักวิธีใช้ให้ถูกต้องเหมาะสมเพื่อที่จะได้ไม่ทำร้ายตัวของเราเองนะคะ คิดว่าวันนี้ก็คงจะพอช่วยตอบคำถามที่หลายๆท่านถามเข้ามานะคะ หวังว่าทุกคนคงจะได้สาระประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สามารถคอมเมนต์แล้วก็ถามคำถามเพิ่มเติมได้นะคะ สวัสดีค่ะ